ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยอิเล็กตรอนชีวิตมีไฟเนี่ยนะครับจะพาท่านผู้ชมมารู้จักเรื่องราวของการผลิตไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
เรียกระบบ Cogeneration
อืม
ซึ่ง มีความเป็นมาเป็นไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวฟังกันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยสัญญากำลังจะหมดภายในปี
ค่ะ
60 ที่ทำสัญญาไว้กับภาครัฐ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเป็นมาเป็นไปยังไงแล้วเราจะพัฒนาต่อไปยังไงเพราะเป็นการผลิตไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารของสหโคเจนที่ชลบุรีนะครับรบกวนท่านสวัสดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
วิโรจน์นะฮะ ธีรวัฒน์วาทีเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่มาตั้งแต่ โรงไฟฟ้ายังไม่ก่อสร้างฮะ
อื
<laughs> จริงๆเราเจอ
ม
ครับ
พี่วิโรจน์แล้ว
ค่ะตั้งแต่เทปตอนแรกๆเริ่มรายการเนาะที่ลำพูนนั่นเอง
ใช่ก็คือในเรื่องของการปลูกต้นไม้
ค่ะงั้นก่อนอื่นต้องถามเลยว่าที่นี่มีความเป็นมาเป็นไปยังไงคะของสหโคเจนที่นี่
คือโรงไฟฟ้าของเราตั้งอยู่ในศูนย์อุตสาหกรรมนะฮะจริงๆเจตนารมณ์ก็ไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐในการที่จะใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ เป็นการผลิตทั้งไฟฟ้าและไอน้ำในรูปของพลังงานความร้อนในรูปของไอน้ำนะฮะเพราะว่าทางในส่วนอุตสาหกรรมนี้ก็จะใช้ไอน้ำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยทางศูนย์อุตสาหกรรมนี่ก็จะมี boiler ตัวเล็กๆของใครของมันนะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้น้ำมัน ตอนเช้าๆมาเนี่ยก็ จุด boiler ปุ๊บควันขโมงอะไรต่างๆพวกนี้ทาง
อ๋อครับ
ประธานนะฮะก็เห็นว่า นโยบายของรัฐมีให้ มีโครงการส่งเสริมในเรื่องของการใช้พลังงานร่วมนะทั้งไฟฟ้าทั้งไอน้ำ เราก็เลยริเริ่มโครงการขึ้นมาแล้วก็เข้าไป ขอโครงการเข้าร่วมโครงการใน ผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็กนะ SVP ที่รู้จักกันนะฮะ
อื ม ค่ะ
ครับ
ก็ได้มาแล้วก็เริ่มทำก็ใช้เวลาประมาณ3ปีแล้วก็เริ่มจ่ายไฟได้เมื่อปี 2542
ครับ
อืม
ซึ่งนับถึงตอนนี้ก็16 ปีแล้วนะ
ครับครับ
จะหมดทีเนจแล้ว ครับ
<laughs> แต่
ก็
พี่วิโรจน์ยังวัยรุ่นอยู่เสมอนะโรงไฟฟ้าจะเป็นไงเราไม่สน
ใช่ ไม่สน
ไม่สนไม่สน
อืม
โครงการเราถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าตอนแรกที่สุดเนี่ยนะตอนที่เริ่มเดินเครื่องโรงไฟฟ้าเริ่มจ่ายไฟฟ้านะฮะ ในศูนย์อุตสาหกรรมมีความต้องการใช้ไฟฟ้าแค่20เมกะวัตต์แล้วก็ใช้ไอน้ำแค่20ตัน
ครับ ครับ
อืมค่ะ
ณปัจจุบัน เนื่องจากว่ามันมีความพร้อมในเรื่องของด้านพลังงานทั้งในเรื่องของไฟฟ้าไอน้ำก็มีการเติบโตของการขยายธุรกิจนะ
ครับ
ทั้งที่พื้นที่อะไรต่างๆก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะฮะแต่ว่ามีการเปลี่ยนในเรื่องของกระบวนการผลิตให้มันทันสมัยขึ้นใ
อื มค่ะ
ครับ
ช้ไอ้พลังงานใช้ เครื่องจักรอะไรต่างๆมากขึ้น
ครับ
นะปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้าใช้ทั้งหมดนี่เกือบ70 เมกะวัตต์นะก็คือ3เท่าตัว
ครับ
ในทำนองเดียวกับไอน้ำนะฮะเมื่อก่อนนี้ใช้20
ค่ะ
ตันตอนนี้ใช้ 70 ตัน
ครับ ครับ 70 เมกะวัตต์นี่มีประมาณกี่โรงครับ
อืม
โรงไฟฟ้าของเราเนี่ย
ลูกค้าเราประมาณ
เราจ่ายไฟให้ทั้งศูนย์อุตสาหกรรมนะฮะ
เขาไม่ได้ซื้อจากการไฟฟ้าเลยใช้ของเราเลย
ไม่มีนะฮะเพราะว่าถ้า
อ๋อ
ไอ้ระบบสายส่งภายในศูนย์อุตสาหกรรมนี้เป็นของเครือสหพัฒน์เลย
อ๋
อื
นะฮะ
อ
ม
แล้วเราก็มาปรับปรุงแล้วก็ ขยายนะฮะกำลังส่งอะไรต่างๆนะคือเราบริหารจัดการแล้วก็รวมทั้งลงทุนในระบบสายส่ง
ค่ะ
ที่พาท่านผู้ชมมาพี่วิโรจน์ก็คือ
ของเราเอง
cogen เนี่ยอย่างที่พี่วิโรจน์เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ค่ะ
เคยเล่าให้น้องเบียร์ฟังว่า
ค่ะ
มันต้องใช้ไอน้ำกับไฟฟ้า
อืม
ให้มันควบคู่กัน
ค่ะ
ใช่ไหมแทนที่จะเอาไปเผาทำ
ค่ะ
steam เลยไอ้นี่มาปึ้งได้ไฟฟ้าได้ไอน้ำคราวนี้มันเกิดประโยชน์อย่างนี้ละคราวนี้เนี่ยสัญญาเนี่ยมันจะหมดละภาครัฐเนี่ยนะครับเป็นนโยบายเขาเรียก
ทำ
SCP Cogen
ค่ะ
อาจจะเริ่มจะหมดปี 2560 นะครับเริ่มลงแรกเนี่ย2560เราก็ละไว้ด้วยว่าใครแต่ข้อมูลอยู่ที่หมดแล้วอันนี้เรียนสอบถามพี่วิโรจน์ดีกว่าว่าแนวทางการพัฒนา
60 ค่ะ
SCP Cogen ต่อไปเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะนโยบายคราวนี้ ที่จะหมดแล้วก็ทยอยหมดไปเรื่อยๆเนี่ย ในฐานะเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราจะมีความเห็นอย่างไรนะครับที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรม
อืม
กับทุกฝ่ายทั้งของเราเองที่เราผลิตอยู่แล้วแล้วก็ผู้ผลิตหน้าใหม่
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงผลประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนด้วย
ค่ะ
พี่โรจน์มีความเห็นยังไงบ้างครับเอากว้างๆเลยเราคุยกันชิวๆ
ผมยกตัวอย่างของเรานะฮะที่ศูนย์ อุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์นะฮะของเราตอนนี้มันแทบจะ50-50
ครับ
ก็คือ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งนะครึ่งหนึ่งขายไปการไฟฟ้านะอีกครึ่งหนึ่งใช้ในศูนย์
ครับ
ใช้
อุตสาหกรรมนะแล้วก็จำนวนผู้ใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับของผมนี่มีอยู่ประมาณ100
ส่วนครับ
รายด้วยกันนะ
ครับ
อืม
ก็ถ้าสัญญาหมดแล้วก็มีการต่อนะ ก็ยังห่วงเหมือนกันว่าทาง ผู้ใช้นั่นนะเขาจะปรับตัวยังไงนักลงไอ้ผู้ประกอบการเนี่ยนะ ไฟฟ้าเนี่ยเขาอาจจะรับซื้อจากการไฟฟ้าโดยตรงนะฮะแต่ว่า
ครับใช่ผลิตมา
ไอ้น้ำ70 ตันเนี่ย ตอนนี้เขาไม่มี
อืม
boiler ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปลงทุนอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าในมองในแง่ของ เศรษฐกิจรวมนะฮะก็ควรจะ
ครับ
ทางรัฐนะน่าจะพิจารณานะฮะผู้ประกอบการSPP เนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ละรายนะฮะว่ามันจะมีผลกระทบกับ
ครับ
การลงทุนนะการประกอบการมากน้อยแค่ไหนนะฮะก็อาจจะมาพิจารณาในเรื่องของการรับซื้อบางส่วนเพื่อให้ทางผู้ประกอบการSCP
ครับ
เนี่ยนะสามารถดำเนินการต่อได้นะ
ครับ
อาจจะไปใต้เงื่อนไขที่ว่ารัฐรับ ทั้งสองฝ่าย win-win นะผมว่ามันน่าจะคุยกันนะตรงนี้
ครับครับ ครับ
ซึ่งผมคิดว่าทางผู้ประกอบการเขาก็พร้อมที่จะปรับนะฮะจากที่ขายเคยขาย 90 เมกะวัตต์อาจจะลดลงก็ได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ลดลงเนี่ย ผู้ประกอบการรายใหม่นี่ก็เข้ามายากเหมือนกันนะฮะเ
ค่ะ
ครับ
พราะว่า มันก็มีเค้กอยู่ก้อนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ศูนย์อุตสาหกรรมอื่นเขาก็อาจจะอยากทำมั่งอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ผมว่ามันต้องมองในองค์รวมนะว่า ทำไปแล้วเนี่ยนะหรือว่าการปรับหรือว่าการต่อหรือการปรับสัญญาอะไรต่างๆพวกนี้นะมันก่อให้เปิดประโยชน์ในภาพรวมยังไง
ครับครับ
นะครับ
ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็ดูเรื่องของว่าระบบส่งมาแล้วถูกไหมฮะถ้าเกิดมีคือมันต่อได้หนึ่งเรื่องประสิทธิภาพสำคัญเพราะว่าผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนเนี่ย
ค่ะ
สามารถพัฒนาได้เร็ว
อืม
อยู่ใกล้ user
ค่ะ
นะครับตอนนี้มันมีประเด็นอย่างนี้น้องเบียร์เรื่องของพื้นที่นะครับพี่
ค่ะ อ๋อ
ว่าถ้าเกิดขยับไปหน่อยจะเป็นยังไงหรือจะเอาที่เดิมหรือจะ
ค่ะ
renovate โรงไฟฟ้าเลยเพื่อที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพโรงไฟฟ้า
อืม ค่ะ
ซึ่งเพราะว่านโยบายเนี่ยอยากจะให้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
มากขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะครับเรื่องกฎระเบียบต่างๆเรื่องการคิด fuel saving เรื่อง EPCP อะไรต่างๆเนี่ย revise หมด
ค่ะ
การตรวจอะไรก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้ต้องพูดคุยนะพี่นะ
ครับ
ผมว่านะก็คือจริงๆภาครัฐเตรียมตัวอยู่แล้ว
ครับ
อืม
ประชาชนวางใจได้
ค่ะ
ผู้ประกอบการวางใจได้
ค่ะ
ยังไงเนี่ย ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามจะทำให้สิ่งดีๆมันมีต่อ
ค่ะ
และเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
วินวินกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ทุกคน
ค่ะทุกคน
นะครับวันนี้น้องเบียร์เคยเห็นโรงไฟฟ้า cogen ยัง
ยังเลย
นั่นไง
ที่ไปที่ลำพูนก็คือเป็นพวกชีวมวลเนาะ
เป็น therm ใช่เป็น thermal ธรรมดา
ใช่วันนี้เลยมาดูไอน้ำบ้าง
แต่วันนี้ cogen ใช่ใช่
อืม
ไม่เห็นนะมันอยู่ในท่อไอ้นี่ไม่ได้มันร้อน
นี่ อยากดูอยากดูสงสัยต้องไป <laughs> ต้องไปมุดท่อดู
อย่าด้วย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มันร้อนมันร้อน
ไม่ได้นะ
งั้นเดี๋ยวเราลาพี่วิโรจน์ตรงนี้
อืม
นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตท่านไปดูในโรงงาน
เข้าไปดูในแพนเนาะใน
เชิญเลยฮะ
นะครับโอเคงั้นขอบพระคุณครับ
โรงงานค่ะ ขอบคุณมากนะค
ครับผมสวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในแพนละค่ะพี่เอ๋
น้องเบียร์ป่วยวะเนี่ย
ป่วยเซ็งเลยอะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็วันนี้เขาบอกว่ามีวิศวกรสาวเป็นผู้แบบว่าพาทัวร์ในแผนวันนี้
พูดจริงเหรอ
จริงเห็นไหม ดูดิ คึกคัก
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
คึกคักเลยนะ
อย่า
จริงๆไม่เชื่อใช่ปะเดี๋ยวต้องไปดูว่าจริงหรือเปล่า
มุกตื้นๆอย่างนี้ ไม่เชื่อ จริงเหรอ
ค่ะนี่เจอแล้วค่ะ
วิศวกรสาว
ถูกต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ค่ะสวัสดี
ครับ
่ะ
ค่ะ ชื่ออาริยาจันทร์สุขสมบูรณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อมินนะคะ เป็นวิศวกรการผลิตอยู่ที่โรงไฟฟ้าสหโคเจนศรีราชา
วันนี้จะพาไปดูอะไรดีอะครับ
ไปดูโรงไฟฟ้าของสหโคเจนนะคะ เป็นแบบ
เหรอ
อืม
combined cycle ค่ะ
ไปไป
ไปเลยดีกว่าค่ะ
ไปไปไป
บริเวณ gas turbine ตัว2นะคะของโรงไฟฟ้า
อืม ค่ะ
ก็
ขนาดเท่าไหร่
ขนาดกำลังการผลิตต่อตัวก็อยู่ที่ 46 เมกะวัตต์ค่ะ
เรามี 2ตัว
อ๋อ
แต่เรามีทั้งหมด 4 ตัวค่ะ gas turbine แต่ว่ากำลังการผลิตแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
ตอนนี้ของเรามีการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่กำลังการผลิตอยู่ที่ 174 เมกะวัตต์นะคะแล้วก็ 81 ตันไอน้ำอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็เราทำการจ่ายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอะค่ะก็เป็นสัญญาผู้ผลิตไฟฟ้ารายเล็ก SPP อะค่ะอยู่ที่ 90 เมกะวัตต์ค่ะส่วนเราก็จ่ายไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำให้กับลูกค้าในสวนอุตสาหกรรมสหพัฒน์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ทั้งไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำเลยอะค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงกระบวนการผลิตคร่าวๆของโรงไฟฟ้ากันนะคะโรงไฟฟ้าของเราอะค่ะเป็นแบบโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมอะค่ะหรือว่า
ค่ะ
Cogeneration Combined Cycle Process อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็
มันเรียกได้ 2แบบ
ค่ะ
อ่ะจัดไปต่อไป
สองแบบสองแบบ
ค่ะก็จริงๆแล้วกำลังการผลิตของเราก็คือว่า gas turbine หรือกังหันการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะคะเริ่มจากว่าเรานำก๊าซธรรมชาตินะคะ นำเข้ามาจากปตท.ค่ะแล้วก็มาทำการเผาไหม้ในห้องเผาไหม้อะค่ะของ
ค่ะ
gas turbine
อืม
เผาไหม้กับอากาศอะค่ะแล้วเราก็จะได้เป็นพลังงานหนึ่งออกมาเราก็เอาพลังงานตัวนี้ไปขับตัวเพลาอะค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะต่ออยู่กับ
กับเจน
generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะเราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าออกมาส่วนหนึ่งใช่ไหมคะมันจะมีพลังงานความร้อนส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่อะค่ะเราก็นำความร้อนเนี้ยไปผ่านหม้อไอน้ำอะค่ะไปต้มน้ำในหม้อไอน้ำอะค่ะ
ค่ะ อืม
HRSG Heat Recovery Steam Generator
ใช่ค่ะ recovery ใช่ค่ะ
ไป
อ๋อ
ค่ะก็จะได้เป็น
ค่ะ
ไอน้ำที่มีแรงดันสูงอะค่ะแรงดันสูงอันนี้เราก็จะไปเข้าในตัวกังหันไอน้ำหรือ steam turbine generator steam turbine อะค่ะ
อืม
เราก็จะได้สามารถผลิตเป็นไฟฟ้าออกมาได้อีกส่วนหนึ่งค่ะแล้วทีนี้พอไอน้ำไปผ่านตัว steam turbine ค่ะแรงดันก็จะลดลงแรงดันตรงนี้มันก็ยังสามารถใช้กับตัวไอน้ำที่ให้กับทางลูกค้าได้เราก็เลยนำไอน้ำส่วนนี้
เท่าไหร่ที่จ่ายลูกค้า maximum ที่เนี่ยเขาต้องการ pressure เท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่
pressure อยู่ที่ประมาณ 15 บาร์ค่ะอุณหภูมิอยู่ที่100กว่าองศาค่ะ
อ๋อก็คือของเราเป็น double stage ใช่ไหมก็เข้าทีหนึ่งออกมาแล้วเข้า turbine ทีหนึ่งแล้วถึงจะเอา steam ตัวสุดท้ายเอาไปใช้เป็น2ตัว
ใช่ค่ะ ค่ะพอ
คราวนี้ไอ cogeneration เนี่ยมันต่างจาก thermal ธรรมดาถูกไหม
ค่ะ
ถูกสิ่งสำคัญของ cogen ท่านผู้ชมครับก็คือมีการใช้ไอน้ำ
ค่ะ
อธิบายแบบนี้ก็คือว่า บริษัท ในเครือสหพัฒน์เนี่ยเขาใช้ไอน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทุกโรงเนี่ยตั้ง boiler ทุกโรงก็ต้องใช้เชื้อเพลิงของแต่ละคนเข้าไป
ค่ะค่ะ
แต่คราวนี้ cogen เนี่ยของเราเนี่ยคือเราผลิตไอน้ำเราจ่ายเลยจ่ายไปมันทุกโรงเนี่ยไม่ต้องใช้
ไม่
boiler แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นผลิตไฟฟ้าด้วยผลิตไอน้ำด้วย
อืม
มันเป็นการผลิตไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ จริงๆภาครัฐส่งเสริมถือว่าเป็น SPP Cogen
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเป็น SPP Cogen ที่ขายไฟเข้าสู่ระบบ อันนี้เราขายให้ EGAT แสดงว่าแรงดันเท่าไหร่ 115 kV
115 kV ค่ะ
115
ขาย 90 เลยเต็มแล้วที่เหลือเราใช้
ในนี่
ใช้เร็ว
ในนิคม
ใช่ค่ะในนิคมค่ะ
ปกติตอนเราดีไซน์
อ๋อ
cogen เนี่ยครับท่านผู้ชม เราดูจากโดยปกตินะ โดยวิธีการเลยนะ
ค่ะ
ดูจากความต้องการ steam เป็นหลัก
อ
แล้วก็ถอืยกลับมาว่าถ้าเราต้องการ
ม
steam เท่านี้ไอ steam input เท่าไหร่ผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่
อืม
ไฟฟ้าที่ได้ขายก็ได้ ขายการไฟฟ้าก็ได้เอามาใช้ก็ได้นะครับมันก็จะตอบสนองความต้องการการใช้น้ำจริงๆมีดีไซน์หลายแบบแต่แบบนี้เป็นหลักเอาแบบเดียวก่อน
อ๋อถ้าหนูแบบว่าผลิตเขาจะทำโรงไฟฟ้าสักโรงหนูจะดูจาก
cogen นะ cogen นะ
พนักงานก่อน หนูจะดูจากพนักงานก่อน
อันนั้นนะนั่นนะ
<laughs> ไม่เกี่ยว
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าปาไปดูอย่างอื่นไปดู
ไปดูอย่างอื่น
นั้นแล้วเรามีมาตรการอะไรที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าของโรงเราบ้าง
ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ก็อย่างของโรงเราอะค่ะ เรามีตัว chiller ค่ะ ที่เป็นตัวที่ทำให้อุณหภูมิขาเข้าของ gas turbine อะค่ะ มีอุณหภูมิลดลงอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้ตัวประสิทธิภาพของ gas turbine ดีขึ้นนะคะ จากกำลังการผลิตประมาณ 30 เมกะวัตต์นะคะขึ้นมาถึงประมาณ 46 เมกะวัตต์ได้
Chiller ทำให้อากาศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้
อืม
ท่านผู้ชมครับการเผาไหม้เนี่ยมันต้องมีเชื้อเพลิงน้องเบียมต้องมีเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันต้องมีอากาศหรือออกซิเจน
ค่ะ
ไอตัวนี้ไปเพิ่มอะไรนะ
เพิ่มความหนาแน่นของอากาศค่ะ
นั่น
อืม
เพิ่มความหนาแน่นของอากาศเข้าไป chiller เป็น electric chiller
ค่ะ
electric chiller คราวนี้คำถามต่อแล้วทำอะไรอีกบ้างในกระบวนการผลิตทั้งหมดเนี่ยมีกระบวนการอะไรที่เราจะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตบ้าง
เพิ่มการผลิตนะคะ อย่างที่ผ่านมานะคะ อย่างตัวของ cooling tower อะค่ะ เราก็มีการติดตั้งตัว VSD อะค่ะ ที่ตัวของมอเตอร์ของตัว cooling tower อะค่ะ
ค่ะ
ก็ variable speed drive
ใช่ค่ะ
ก็คือให้มันเหมาะสมคือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันมาไม่สูงมันก็ไม่ต้องเปิดมอเตอร์เต็มพิกัดมันก็
อ๋อ อืม
เอื่อยเฉื่อยอู้ไปได้อะไร
ค่ะ ค่ะอ๋อสามารถอู้ได้
มันอู้ได้ให้ตัวหนึ่งอู้ได้ไอ้ที่เหลือเป็น
อ๋อ
base load ไอ้ตัวนี้เอาไว้ intermediate load
ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อโอเค
เป็นไง สนุกไหม
สนุกมากแปลกกว่าที่อื่นเยอะเลย
ใช่ใช่ cogen เนี่ยของที่เนี่ยมีความสำคัญคือเขาใช้ไอน้ำเต็มที่ท่านผู้ชมต้องทราบก่อนเลยว่าแน่นอนเลยถ้าใช้ไอน้ำกับการผลิตไฟฟ้าร่วมกันเนี่ยมันเกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
โรงงานข้างๆเนี่ยมีลูกค้ากี่ราย
มีลูกค้าประมาณ100กว่าราย ลูกค้าไฟฟ้านะคะลูกค้าไอ้น้ำประมาณ
ครับ
20 กว่ารายค่ะ
20 กว่ารายเขาไม่ต้องตั้ง boiler เลย
โอ
แล้วไม่ต้องใช้แก๊สเลย
้ ค่ะ
ใช่ไหมเขาเอาอันนี้ไปใช้เลยก็ซื้อขายกันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
ค่ะ
นะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเคนะสนุกสนานพอสมควรนะท่านผู้ชมอยู่ในนี้ตกลงบ้านอยู่นี่เหรอ
ค่ะค่ะ อืม
ได้เข้ามาที่คณะบ้างเปล่าพี่จบลาดกระบังรู้เปล่า
เดี๋ยวหนูขอตัวนะคุยกันไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ โอเคต้องขอบคุณน้องมิน
ค่ะ
นะให้ความรู้ท่านผู้ชมเยอะเลย
ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ